พูดถึงขนมโบราณขนมพื้นบ้านเนี่ยแต่ละที่ก็อาจจะมีแตกต่างกันไปค่ะบางอย่างเนี่ยสามารถหากินได้เฉพาะพื้นที่เลยค่ะเหมือนขนมโบราณวันนี้ที่ตำอยากจะแนะนำขนมโบราณตอนนี้ก็เริ่มจะหากินยากแล้วเหมือนกันค่ะนี่ตำนึกอยากกินค่ะก็เลยทำเลยมีไส้ขนมเหลือมาจากวันก่อนค่ะยังเก็บไว้ในตู้ฟิตเลยก็เลยเอามาจัดการเลยค่ะเอาไส้ขนมออกมาคลายความเย็นแล้วก็เอาไปพัดไว้ให้มันร้อนๆค่ะจากนั้นก็จะปั้นก้อนไส้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆขนมโบราณตัวนี้บางพื้นที่ก็จะใช้เป็นไส้มะพร้าวก็มีค่ะนี่ตำใช้เป็นไส้ถั่วเพราะชอบกินไส้ถั่วมากๆค่ะเสร็จแล้วเราจะมาเตรียมในส่วนของแป้งต่อเลยค่ะในส่วนของแป้งเนี่ยตำอยากได้แป้งเป็นสีน้ำตาลค่ะก็เลยใช้สีน้ำตาลจากน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลอ้อยเลยเอาไปละลายน้ำตั้งไฟคนให้มันละลายค่ะไม่ต้องถึงกับเดือดพอมันอุ่นๆก็พอค่ะขนมโบราณเนี่ยถ้าใครไม่ชอบสีน้ำตาลสามารถใช้เป็นสีเขียวจากน้ำใบเตยก็ได้ในขั้นตอนการนวดแป้งวันนี้ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวเลยค่ะเพื่อนๆได้สีเขียวก็ใช้เป็นน้ำใบเตยผสมกับแป้งนวดกับแป้งได้เลยขนมก็จะออกมาเป็นกลิ่นใบเตยหอมน่ากินมากๆเหมือนกันค่ะเนี่ยตำทำแค่นิดเดียวแต่ไม่ทำเยอะแต่ก็เลยใช้เป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวเลยค่ะแต่ถ้าใครไม่ใช้เป็นสีน้ำตาลเนี่ยอยากจะใช้เป็นน้ำเปล่าแป้งก็จะออกมาเป็นสีขาวขนมก็จะเป็นสีขาวๆก็น่ากินเหมือนกันค่ะใช้น้ำตาลที่เคี่ยวเทลงไปในแป้งเลยเทต้องค่อยๆเทนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะเละเกินไปไปนวดไปเทไปนวดไปเลยค่ะเพื่อนๆจนจับดูว่าแป้งมันเริ่มปั้นเป็นก้อนได้เลยค่ะเพื่อนๆลักษณะแป้งก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะถ้าเราใช้น้ำใบเตยแป้งก็จะออกมาเป็นสีเขียวๆค่ะเพื่อนๆมันก็จะดูน่ากินของมันไปอีกแบบนึงเลยค่ะจากนั้นเนี่ยจะทิ้งให้แป้งอิ่มตัวสักแป๊บนึงค่ะในส่วนของใบตองเนี่ยเราจะใช้ใบตองเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะเป็นรูปทรงกลมก็ได้ค่ะแล้วแต่ถนัดเลยค่ะใบตองก็คือกาให้พอดีกับตัวขนมของเราค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มห่อกันได้เลยค่ะเพื่อนๆการห่อก็จะใช้แป้งค่ะมาแผ่แบนๆเอาไส้มาวางตรงกลางแป้งแล้วก็ห่อให้มิดชิดค่ะแป้งที่เราแผ่ห่อไส้เนี่ยเราใช้เป็นแบบบางๆเลยค่ะถ้าใช้แป้งหนาเกินไปเวลาขนมมันสุกแล้วทิ้งตัวให้มันเย็นเนี่ยขนมมันจะแข็งค่ะใช้แป้งบางๆเนี่ยมันจะทำให้ขนมมีความนุ่มความเหนียวมากกว่าค่ะ
ค่ะ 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 เพื่อน ค่ะ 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 เพื่อน ค่ะ เอา ค่ะ ค่ะ
ขนมที่ปั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปจุบน้ำมันน้อยนึงค่ะแล้วก็ไปตั้งบนใบตองเลยค่ะใช้วิธีแค่แตะๆก็พอค่ะน้ำมันเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมมันติดกับใบตองค่ะใช้วิธีนี้ทุกลูกแล้วก็ไปเรียงในซึ่งเพื่อรอนึ่งเลยวิธีการก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะพูดถึงขนมโบราณเป็นขนมที่ทำง่ายมากๆเลยเหมือนกันค่ะบอกเลยเวลากลับบ้านหรือว่าเวลากลับใต้ทุกครั้งต้องได้กินเลยแม่ของเพื่อนนะเขาจะทำขนมขายค่ะเขาทำอร่อยมากๆเลยค่ะแม่เขาก็จะมีฝีมือในการทำทุกขนมเลยค่ะไม่ว่าเขาจะทำขนมตัวไหนออกมาอร่อยทุกขนมเลยค่ะที่เป็นขนมไทยขนมสดขนมพื้นบ้านค่ะแต่เวลาอยู่ต่างจังหวัดนะขนมพวกนี้ไม่มีโอกาสได้กินเลยค่ะหากินยากมากจริงๆเลยค่ะนี่นึกอยากกินก็เลยทำเองเลยค่ะเพื่อนๆใช้เวลานึ่งประมาณ
ค่ะ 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 เพื่อน
ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้แล้วค่ะแป้งบางขนมตัวนี้มันจะสุกง่ายมากค่ะแล้วก็จะได้ลักษณะขนมแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆกัดลงไปขนมจะมีความเหนียวความนุ่มความหวานของไส้ค่ะเรียบร้อยแล้วถ้ามีโอกาสอยากให้ชิมมากๆเลยค่ะ